นิทานธรรมชาดกเรื่องพญากวางโพธิสัตว์ ในนิยายทางธรรมะฝ่ายพระพุทธศาสนามีเรื่องเกี่ยวกับอุทยานมฤคทายวันแห่งสารนาถปรากฏอยู่ในนิโคธมิคชาดกเรื่องหนึ่งเล่าความเมื่อพระพุทธเจ้าและพระเทวทัตเสวยชาติเป็นพญากวางในอดีตสมัยก่อนพุทธกาลเรื่องนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับบาปบุญคุณโทษซึ่งหลงจีนถังซัมจั๋งเดินทางไปถึงที่นี่ แล้วได้เขียนบันทึกไว้ในหมายเหตุของท่านความละไม้คล้ายกับวรรณคดีชาดกเรื่องหนึ่ง สมัยพุทธกาลมฤคทายวันแห่งนี้มีผู้เรียกกันว่าอิสิปตนะ เนื่องด้วยบริเวณที่นั้นเป็นที่บำเพ็ญพรตของพวกชฎิลดาบสทั้งหลายและในสมัยหลังพราหมณ์ผู้เป็นศิษย์ทั้งห้าของพระตถาคตที่เรียกว่าเบญจวัคคีย์ เกิดเบื่อหน่ายการเจริญสมณธรรมของพระพุทธองค์ผู้เป็นอาจารย์ก็พากันหนีมาบำเพ็ญเพียรอยู่ที่ป่าแห่งนี้ตามลำพัง อิสิปตนะมฤคทายวันหรืออุทยานมฤคทายวันตั้งอยู่ทางทิศเหนือของกรุงพาราณสีเมืองศูนย์กลางแห่งศาสนาฮินดูปัจจุบัน ถูกกำหนดให้เป็นสถานที่สำคัญแหล่งที่สองของสังเวชนียสถานทั้งสี่ของพระพุทธเจ้า คือเป็นสถานที่แสดงปฐมธรรมเทศนา โปรดประทานให้เป็นครั้งแรกแก่เบญจวัคคีย์พราหมณ์ทั้งห้าที่หนีพระพุทธองค์มาในตอนแรกและนับได้ว่า สถานที่นี้เป็นแหล่งกำเนิดพุทธศาสนาขึ้นนับแต่กาลบัดนั้นมา ความในนิโคธมิคชาดกมีว่า สมัยหนึ่งเมื่อพระพุทธเจ้าและพระเทวทัตเสวยชาติเป็นพญากวางเรียกการเสวยชาติในครั้งกระนั้นของพระพุทธเจ้าว่าพญากวางโพธิสัตว์คุมกวางฝูงหนึ่งเป็นบริวาร500ตัวและพญากวางทองเทวทัตก็คุมกวางอีกฝูงหนึ่งเป็นบริวาร500ตัว ต่างคุมฝูงของตนไว้แต่ละฝูงออกหากินอยู่ในป่าอิสิปตนะมฤคทายวันเป็นประจำวัน กาลครั้งนั้นพระราชาผู้ครองแคว้นพาราณสีอยู่ห่างจากป่ามฤคทายวันมิไกลนักมีพระทัยฝักใฝ่ในการเสด็จดำเนินออกล่าสัตว์ในป่านี้เป็นประจำวัน ผลาญชีวิตของกวางบริวารพญาทั้งสอง แต่ละวันเป็นจำนวนคราวละมากๆจนกระทั่งวันหนึ่งมหาราชาแห่งแว่นแคว้นพาราณสีออกเสด็จล่าสัตว์เช่นเคยทรงพบพญากวางโพธิสัตว์คุมฝูงอยู่กลางป่าพญากวางโพธิสัตว์ก็เข้ามาหาทูลว่า ข้าแต่พระราชาผู้ยิ่งใหญ่ การที่พระองค์ใช้วิธีประหารพวกข้าพเจ้าทุกวันนี้ได้เรียกว่าเป็นการประหารหมู่ พวกข้าพเจ้าตกเป็นเหยื่อธนูท่านวันละนับจำนวนไม่ถ้วน ถ้าพระองค์ปฏิบัติเช่นนี้เพียงไม่กี่เพลา พวกข้าพเจ้าก็จะสูญพันธุ์ไปจากป่านี้ ไม่เหลือเหยื่อที่จะให้พระองค์ได้ออกล่าสนุกสนานอีกต่อไปในวันหน้า อีกประการหนึ่ง เหยื่อที่พระองค์ได้ไปแต่ละตัวก็เป็นกวางที่ผอมโซ หาล่ำหามันไม่ได้ เพราะต้องคอยหวาดระแวงหลบซ่อน ไม่กล้าออกหากินโดยลำพัง และไม่มีแก่ใจที่จะออกหากิน กวางกลุ่มที่พวกพระองค์ใช้วิธีไล่ต้อนมารวมกลุ่ม เพื่อประหารชีวิตทีเดียวคราวละมากๆนี้ จึงมีแต่กวางผอมกำลังหิว ไม่มีเนื้อและมันเป็นอาหารที่ทำให้เกิดรสชาติได้ ทางที่ดีแล้วข้าพเจ้าขอทูลความพระองค์ เพื่อให้พระองค์ได้รับผลดีอันควร ข้าพเจ้าขออ้อนวอนเพื่อโปรดให้ชีวิตของเราได้อยู่ยืนยาวอีกต่อไปด้วย ขอพระองค์จงโปรดงดการสังหารหมู่เสีย ถ้าจะประหารจงประหารกวางวันละตัว ปล่อยให้พวกข้าพเจ้าได้ออกหากินโดยสะดวก และได้หากินกันอิ่มหมีพีมันเสียก่อน เพราะการประหารวันละตัวนั้นจะช่วยต่อชีวิตของกวางอื่นๆ ที่ยังไม่ถึงฆาตได้มีอายุยืนยาวสืบไป พวกข้าพเจ้าจะคิดเสียว่าวันใดที่กวางใดถึงฆาตก็ให้เป็นเรื่องของชะตาของกวางตัวนั้น เมื่อพวกข้าพเจ้าคิดเสียได้เช่นนั้นแล้ว ก็คงจะลดความระแวงหวาดกลัว กล้าที่จะออกหากินเป็นปกติได้เช่นเคย และกวางตัวใดเมื่อถึงวันกำหนดฆาต ข้าพเจ้าจะขอให้คำมั่นว่า จะให้กวางตัวนั้นออกไปยืนรอในจุดที่พระองค์จะประหารเป็นประจำทุกวัน โดยในนี้พระองค์ก็จะได้กวางที่สมบูรณ์ มีเนื้อล่ำและมันเป็นอาหาร ทั้งพระองค์ก็จะได้ชื่อว่า เป็นกษัตริย์ผู้เมตตาปราณี ไว้ชีวิตพวกข้าพเจ้ามิให้สูญพันธุ์ไปจากป่านี้ด้วย ด้วยปรีชาญาณของพญากวางโพธิสัตว์ดังที่กราบทูลพระราชาแห่งแคว้นพาราณสีแล้ว พระราชาก็ทรงเห็นชอบพระหฤทัย และตกลงตามคำที่พญากวางโพธิสัตว์ทูลขอตามและแนะนำ รับสั่งให้ไพร่พลชักขบวนล่าสัตว์กลับพระราชวัง และสืบจากวันนั้นในวันรุ่งขึ้นและวันต่อๆมา พระองค์ก็เสด็จออกล่าสัตว์เช่นเคย คราวนี้ทรงยิงกวางด้วยธนูเพียงวันละตัวตามเงื่อนไขของพญากวางโพธิสัตว์แนะนำ และได้กวางที่สมบูรณ์อิ่มหมีพีมัน สมตามที่พญากวางโพธิสัตว์ทูลบอกทุกตัว การเป็นดังนี้โดยที่พญากวางโพธิสัตว์กับพญากวางเทวทัตต้องผลัดเปลี่ยนให้กวางบริวารในฝูงของตนออกไปเป็นเหยื่อแก่พระราชาวันละตัวเป็นประจำ วันใดที่พระราชาไม่เสด็จออกก็ให้กวางที่ถึงฆาตนั้นไปนอนรอรับความตายที่เขียงประหารหน้าประตูเมือง จวบจนกระทั่งวันหนึ่งถึงวาระที่นางกวางตัวหนึ่งในฝูงของพญากวางเทวทัตจะถึงฆาต นางกวางตัวนั้นกำลังท้องแก่ใกล้จะครบกำหนดคลอดเต็มทน นางสงสารลูกในท้องที่จะต้องถูกสังหารไปด้วยพร้อมกับนาง จึงไปอ้อนวอนต่อพญากวางเทวทัตผู้เป็นนายฝูงขอผลัดให้นางได้คลอดลูกเสียก่อน และวาระที่ถึงเวรชีวิตของนางในวันพรุ่งนี้นั้นขอให้ปล่อยกวางอื่นไปแทน เมื่อนางคลอดลูกและเติบโตพอสมควรแล้วนางพร้อมที่จะก้มหน้าไปรับกรรมนั้น แต่คำอ้อนวอนขอผัดผ่อนเวลาของนางกวางท้องแก่ไม่เป็นผล ถึงนางจะพยายามขอร้องอ้อนวอนอย่างไรพญากวางเทวทัตก็ไม่ยินยอมซ้ำข่มขู่ให้นางกวางออกไปรับความตายเมื่อถึงเวรปฏิบัติในวันรุ่งขึ้นอีกด้วย และถึงนางกวางจะอ้อนวอนกวางในฝูงเดียวกันให้ออกไปตายแทนนางก็ไม่มีกวางตัวใดรับแทนนาง เมื่อหมดหนทางที่จะประวิงเวลารอการคลอดลูกของนางจากพญากวางจ่าฝูงและบริวารกวางด้วยกันไม่เป็นผลสำเร็จแล้ว นางกวางมองไม่เห็นผู้ใดจะเป็นที่พึ่งได้ก็ตัดสินใจเข้าไปหาพญากวางโพธิสัตว์ซึ่งเป็นนายฝูงอื่นคนละฝูงกับนางเล่าความตามที่เป็นมาให้พญากวางโพธิสัตว์ทราบแล้วขอร้องให้พญากวางโพธิสัตว์ช่วยทูลขอผัดผ่อนต่อพระราชากรุงพาราณสีให้แก่นางด้วย พญากวางโพธิสัตว์เกิดความปริเวทนานางกวางเป็นยิ่งนักทั้งซาบซึ้งในน้ำใจของนางกวางที่มีต่อลูกในท้องจึงตอบแก่นางว่า เราเห็นใจในความรักของแม่ที่มีต่อลูกขึ้นชื่อว่าความอาลัยรักของแม่นั้นยากจะหาความรักอันใดมาเปรียบได้ เราจะช่วยนางตามที่ขอทุกประการ ขอนางจงกลับไปบำรุงรักษาลูกในครรภ์ของนางให้เป็นปกติสุขเถิด ครั้นถึงวันรุ่งขึ้นพญากวางโพธิสัตว์ก็ตัดสินใจเข้าไปนอนรอรับความตายอยู่ที่เขียงประหารหน้าประตูเมืองแทนนางกวาง เช้าวันนั้นชาวเมืองพาราณสีก็ต่างพากันมาห้อมล้อมดูเหตุการณ์ต่างจดจันกันไปต่างๆนานาบ้างก็ว่านี่เป็นพญากวางในฝูงเหตุใดจึงจะต้องมาถูกประหารเสียในวันนี้บ้างก็ว่าลักษณะของกวางเช่นนี้ไม่ควรที่จะถูกประหารด้วยเป็นกวางที่มีลักษณะสวยงามเหมาะสำหรับไว้เลี้ยงเป็นสง่าแก่บ้านเมืองบ้างก็ว่าพญากวางตัวนี้เป็นกวางใจดีมีคุณธรรมเคยทูลขอให้พระราชางดการประหารหมู่กวางมาแล้ว เหตุไฉนจึงจะต้องเป็นผู้มารับกรรมในวันนี้ รวมความว่าเกือบทุกคนไม่อยากเห็นพญากวางตัวนี้ถูกประหาร ครั้นเนื้อความโจทย์จันนี้ทราบไปถึงพระเจ้ากรุงพาราณสีเข้าก็อดรนทนไม่ได้จึงเสด็จออกไปทอดพระเนตรด้วยพระองค์เองเห็นพญากวางโพธิสัตว์มานอนรอเอาคอวางบนเขียงเพื่อรอการประหารอยู่เช่นนั้นก็ประหลาดพระหฤทัยเสด็จดำเนินเข้าไปใกล้พญากวางแล้วตรัสถามว่า เจ้าเป็นหัวหน้าฝูงเมื่อต้องการให้ประหารชีวิตเสียเช่นนี้ใครเล่าจะเป็นผู้ควบคุมดูแลบริวารแทนเจ้าอันหนึ่งเล่าตัวเจ้าก็มีเวร ที่จะต้องมารับการประหารเหมือนกวางอื่นๆด้วยหรือ พญากวางโพธิสัตว์ก็ทูลต่อพระราชาถึงเรื่องนางกวางท้องแก่ จนถึงวาระที่ตนต้องยอมมาให้ประหารแทนเพราะเห็นใจในความรักของมารดาที่มีต่อบุตรโดยหวังจะให้นางกวางได้มีโอกาสคลอดลูกจนเติบโตแข็งแรงเสียก่อนด้วยว่าถึงอย่างไรวันหนึ่งตัวก็จะต้องตายเช่นเดียวกัน เมื่อทรงสดับความพญากวางโพธิสัตว์กราบทูลดังนี้แล้วพระราชาแห่งแคว้นพาราณสีก็จุกพระทัยคิด หวนสำนึกถึงชีวิตและความรักของแม่ที่มีต่อโลกซึ่งไม่ต่างอะไรกับชีวิตของมนุษย์การกระทำของพระองค์ที่ผ่านมาแล้วนี้ไม่รู้ว่าพระองค์จะได้พรากชีวิตของแม่กับลูกมาแล้วกี่ชีวิตน่าอเนจอนาถใจนัก เมื่อทรงดำริได้เช่นนั้นแล้วจึงตรัสแก่พญากวางว่า เราเองมีร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจยังเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่ส่วนตัวเจ้าแม้เป็นสัตว์เดรัจฉานแต่หัวใจเจ้ากลับเป็นมนุษย์ประเสริฐกว่ามนุษย์เช่นเราเสียอีก เรารู้สึกอับอายใจยิ่งนักนับแต่นี้ไปเราจะเลิกการประหารชีวิตพวกเจ้า เราขอยกชีวิตทั้งหลายให้แก่พวกเจ้าและอนุญาตให้เจ้าหากินอยู่ในป่านั้นเป็นอิสระ เราจะไม่ยอมให้ผู้ใดทำลายล้างชีวิตทุกๆชีวิตของพวกเจ้าได้เป็นอันขาด เจ้าจงกลับไปอยู่กับพวกเจ้าให้เป็นสุขเถิดเราจะไม่เบียดเบียนชีวิตพวกเจ้าอีกต่อไปแล้ว นิโคธมิกชาดกซึ่งเล่าเป็นนิยายธรรมะนี้ยังคงเป็นนิยายที่เล่าสืบกันมาทุกวันนี้และเป็นข้อปฏิบัติที่พระราชาทุกพระองค์ที่ครองกรุงพาราณสีได้ถือเป็นทางเจริญพระเมตตาธรรมมาโดยลำดับจนกระทั่งอิสิปตนมฤคทายวันในปัจจุบันนี้กลายเป็นที่สงบสงัดไม่มีภัยเป็นที่สงบใจของผู้มุ่งแสวงธรรมโดยมีพระราชกฤษฎีกาห้ามไม่ให้ผู้หนึ่งผู้ใดเข้าไปทำร้ายสัตว์มีชีวิตในบริเวณนั้นโดยพึงประสงค์ให้เป็นการบำเพ็ญอภัยทานเป็นเครื่องบูชาพระธรรม ซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานไว้ครั้งแรกหลังจากตรัสรู้ณสถานที่นั้นเมื่อพระชนมายุ 35 พรรษา